ครับสวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอ อ่าเป็นตัว อ่ามุ้งสำหรับ แอร์เคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดสี่ฟุตนะครับ ตัวนี้ใช้ผ้าตัวเดียวกับขนาดเจ็ดฟุตนะครับ เป็นผ้า ไนล่อนความละเอียดอยู่ที่ สองหนึ่งศูนย์ ดี นะครับ ความหนาอยู่ที่ สอง อ่าหนึ่งร้อยสิบไมครอนนะครับ หนากว่าเต็นท์ทั่วไปอยู่ที่ประมาณ อ่า สี่สิบไมครอนนะครับ ตัวนี้โครงเป็นโครงเหล็ก อ่าหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ไมครอนนะครับ อ่าตัวคานมีขนาด สิบสอง มิลลิเมตรนะครับความโต ส่วนด้านเสาจะมีขนาด สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ความโตของเสานะครับ ตัวนี้เป็นช่องแอร์ขนาดใหญ่นะครับสามารถ ใส่แอร์เคลื่อนที่ได้ ทุกขนาดนะครับ
ขนาดเจ๊ เจ๊เนี่ย เจ๊อะไรวะที่บอกว่าขายบ้านนู้นแล้วมาเอาบ้าน
ตัวนี้เป็นช่องใสนะครับ
ก็ยังทำได้
ช่องใสจะมองเห็นชัดเจนนะครับตอนนี้ สี่ฟุตจะมีขนาดอยู่ที่ความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ความยาวที่เป็นทางด้าน ซิป ความยาวจะอยู่ที่ สองร้อยเซนติเมตรนะครับ ความสูงจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ โครงตัวนี้สามารถปรับ บวกลบสั้นยาวได้อยู่ที่ สองถึงสาม เซนนะครับ ซิปเป็นซิปอย่างดีครับเป็นซิปเกรด เอ นะครับใช้งานได้ทนทานครับตัวนี้ หัวซิปเป็นหัวซิปสองหางนะครับ ตัวพื้นจะเป็นตัวผ้าชนิดเดียวกับตัว ตัวเต็นท์นะฮะ ด้านบนจะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ ความโตอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะครับ จะไม่เกิดการอับอากาศในเต็นท์นะฮะ สามารถถ่ายเทอากาศได้นะครับ ครับตัวนี้ขนาด สี่ ฟุตนะครับราคารวมส่งอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สนใจติดต่อโทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า สี่ หก สี่ สอง สอง ขอบคุณมากครับ